สวัสดีครับผมพี่น้อง ยามมื้อเช้าบรรยากาศยามมื้อเช้าพ่อใหญ่หลอดมาปลูกบักพริกครับมาหดหัวหดสวนพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำครับ ครับผมไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่าบักพริกมันเป็นยังไงครับมันเป็นแต่ได้กินบ่พี่น้องไปไปเบิ่งกันครับ นี่ครับบักพริกคืออะไรพี่น้องกำลังงามครับ นะครับ นะครับพ่อใหญ่หลอดปลูกเป็นไทรพุ่นพี่น้อง พุ่นละครับ หลังกันแท้พี่น้อง พุ่นละครับ ปลูกเป็นสายเงาไปน้องมันแท้พี่น้อง นะครับ ที่จึงงามไข่อยู่พี่น้อง นะครับ นี่ครับพี่น้อง ปลูกพริกน้ำหลังกันแท้ครับ จะกินบ่ได้กินพี่น้อง เรียกพี่ก็ซื้อมาตัดตลาดคลองถมพี่น้อง นี่ครับ เรียกพี่พี่น้อง ซื้อมาตัดคลองถมครับ ปลูกไว้น้ำหลังกันแท้พอได้กินพี่น้องเอ้ย หามันได้กินลงให้ลงหน้านี่ครับ กินพี่น้อง เบี้ยแมงลักครับนี่กำลังงามครับ ผักอีตูพี่น้อง ปลูกแซมไปกับผักซี่นี่ครับนี่ ครับ โอ้ยพ่อหล่อเจ้าของมาให้มาหน้าพี่น้อง หักสามสี่แปลงนี่นะพี่น้อง นะครับ พี่หลอดบรรยายว่าค่อยเก่งพี่น้องอย่าว่ากันเด้อครับ นี่ครับ ให้ไปเลาะเบิ้ง บักโม่พี่น้องพ่อหลอดปลูกไว้มันออกบ่ครับ เลาะเบิ้งโม่เข้าพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บักแตงโม่กำลังออกครับ นี่ครับ ออกอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับปลูกไว้มันลังกันแดงนี่แหละพี่น้อง ผุนยาวไปผุนแล้วครับผุน หอดผุนแล้วครับ ที่พ่อได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง นะครับพี่น้อง เบี้ยบักอือบักฟักทองพญาหลอดปลูกไว้ครับนี่ ครับ ปลูกไรครับพี่น้อง นะครับ นะครับปลูกเป็นสายไปพุ่นแล้วพี่น้อง หลังกันเที่ยครับ คนครับ ปลูกเป็นมองเป็นมองไปครับ หาได้กินลงหน้าพี่น้อง ครับ ตะไคร่กำลังติดพี่น้อง ปักมือแล้วนะครับ แซมใบขึ้นมานะครับ กำลังติดครับ พี่น้อง นะครับ ปลูกแซมไปกำลังออกพี่น้องนี่กำลังติดครับ ครับ นี่บักแตงกิ่งกับ ปรับที่หน้าแหละครับบานในครับนี่ครับไถกบนี่พี่น้อง กำลังเป็นหน่วยครับพี่น้อง นี่ครับเป็นหน่วยแล้วพี่น้อง อองป่องแองแป้งพี่น้อง กำลังขบเพาะครับ นี่ครับ ไม่เหลือมองมองอยู่พี่น้อง ครับ เดี๋ยวมองมองแมงแมงนี่สิพี่น้อง นี่ครับ ก็ดีกินกับปนนะพี่น้อง น้อยไปเล็บเลาะเก็บบักน้ำในพี่น้องมัน ให้เจ้าสั่งสิได้ไปเก็บให้เพิ่นครับ